จุดเด่นของเราคือบัวลอยไข่หวานทรงเครื่องนะคะ ทุกอย่างเราทำเองด้วยมือหมดเลยค่ะ ของเราใช้คุณภาพ เราซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะ
ที่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
20 กว่าปีแล้วค่ะ
แล้วทำไมถึงมาขายบัวลอยล่ะ
ความชอบในการทำขนม ความชอบในการที่ประดิษฐ์ประดอยค่ะ การปรุงแต่งอะไรเงี้ยค่ะ จุดเด่นก็คือบัวลอยไข่หวานทรงเครื่องโรมิสลิมทับทิมกรอบ มันต้มขิงบัวลอยน้ำขิงค่ะบัวลอยลาวาค่ะ ก็อยากจะมีร้านขนมเล็กๆ ใจเราอยากทำให้บอกให้ลูกค้ากินแล้วมีความอร่อยอะไรเงี้ยก็มีความสุขค่ะ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้ก็บัวลอยไข่หวาน 30 บาท 40 บาทอะไรเงี้ย ก็เราตามใจลูกค้าค่ะ ชอบหวานมากหวานน้อยชอบเค็มชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รสชาติถูกปาก
ใช่ค่ะ รสชาติถูกปากวันหนึ่งแป้งบัวลอยก็ทำ10 กว่าโลอะค่ะ ไข่ก็ใช้วันหนึ่ง7-8 ถาดอะไรเงี้ย ลูกค้าของเราก็จะเป็นคนแถวนี้คนทั่วไปเชียงใหม่นะคะ แล้วถ้าเทศกาลก็จะมีคนมาเที่ยวอะไรเงี้ย เวลาเปิดปิดก็ 4 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืน ที่จุดเด่นก็คือสี่แยก TTB ธนาชาติสับปะข่อยอะค่ะอ๋อก็ฝากมาชิมร้านป้าบัวลอยแล้วกันนะคะป้าบัวลอยบัวลอยไข่หวานสับปะข่อยนะคะเชิญชวนลูกค้ามาช่วยอุดหนุนของอร่อยๆนะคะ